สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของศิลปินที่กำลังมาแรงอยู่ในขณะนี้น้องนุ่นเนตรชนกสำหรับคลิปนี้ตารางคิวงานเดือนมิถุนายนของน้องนุ่นเนตรชนกมีการอัปเดตเพิ่มเติมใหม่มานะครับเป็นข้อมูลจากนุ่นเนตรเนตรชนก เอฟ ซี ดำดงนะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้ด้วยนะครับวันที่สิบรับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากิษดาบารมีณศาลเจ้าพ่อปูแดงจังหวัดนครปฐมวันที่สิบเอ็ดเปิดตัวกลูต้าเน็กแพ็กเกจใหม่พรีเซนเตอร์ไลฟ์ สิบแปดนาฬิกาวันที่สิบสามงานเอ็กโปแฟร์สถานที่ไปรษณีย์รังสิตคลองหนึ่งปทุมธานีวันที่สิบห้ามีสองงานงานแรกไลฟ์สดกันแดดพันดาราไลฟ์เองงานที่สองงานร้องเพลงร้านวับบามมหาชัยวันที่สิบหกรับเชิญงานลิเกรุ่งฟ้ากิษดาบารมีวันที่ยี่สิบงานร้านซิกเนเจอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีวันที่ยี่สิบเอ็ดไม่รับงานทุกชนิดวันที่ยี่สิบสองปลุกตำนานสอนรักเพชรวิเชียรณโรงละครแห่งชาติภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาวันที่ยี่สิบหกรับงานเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีหลายกลุ่มปิดณวัดหนองแก้วตำบลหนองแก้วอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีวันที่ยี่สิบเจ็ดรับเชิญลิเกคณะรุ่งฟ้ากิษดาบารมีงานไหว้ครูชมรมลิเกลพบุรีณวัดสะมะเขืออำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีและวันที่ยี่สิบแปดงานร้องเพลงร้านกรุงเทพบาร์แอนด์บิสโตกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีและนี่ก็คือตารางคิวงานประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของน้องนุ่นเนตรชนกล่าสุดณเวลานี้ เอฟ ซี แฟนคลับที่รักน้องนุ่นเนตรชนกสะดวกไปส่งกำลังใจที่ไหนเชิญไปที่นั่นได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องนุ่นเนตรชนกไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องนุ่นเนตรชนกนุ่นเนตรเนตรชนก เอฟ ซี ดำดงและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ